กราบสวัสดีชาว Perfectcar ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของ Perfectcar Channel ครับวันนี้อยู่กับปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิมแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Perfect Certified Used Car ครับบริเวณลาซาลแปดสิบเจ็ด แขวงบางนาเขตบางนา ติดรถไฟฟ้าแบริ่งครับแน่นอนครับ วันนี้มาแล้วเจอกันอีกแล้ว ใครที่กด subscribe ไว้แล้วขอบคุณมากครับ ใครที่ยังไม่กดขอความเรื่องขอความเห็นใจกดให้ปักตัวน้อยๆหน่อยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้คือเจ้ารถรุ่นไหนอะไรยังไงบ้าง แน่นอนครับแค่เห็นหน้ากันก็จำได้อยู่แล้วครับ นี่คือเจ้า Honda Jazz GK 1.5 V ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นเกรดรุ่น V พิเศษหน่อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้รถป้ายแดงนะครับ จองไว้ก็ต้องรอรถกันถึง สาม เดือนนะครับ และในตลาด Second Hand ตลาด used car ไม่ต้องพูดถึงเลยคุณผู้ชม ใครมีถือว่า rare item มากๆ วันนี้ตอนนี้ใน Perfect ผมมีอยู่ สาม คัน สาม สี สาม เกรดรุ่นเลยนะครับ ใครสนใจยังไงเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อย่างเจ้าคันที่เห็นเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ ราคาตัดสดเอาไปเลย ห้าศูนย์เจ็ด นะครับ รถปี สิบแปด เลขไมล์ สองหมื่น โลนะครับ ปี สิบแปด เลขไมล์ สองหมื่น ใครอยากจัดไฟแนนซ์วางจองให้ผม สามพัน นะ ผมลดให้ถึง สามหมื่น บาท เอาไปเลยราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท เรทดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ผมก็มีให้สำหรับลูกค้าที่มีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่ามีอะไรกันบ้าง กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม สีรถเป็นสีเทาเมทัลลิก สียอดนิยมครับ ไม่มีแบรนด์รถไหนไม่มีสีนี้กล้าพูดได้เลยครับ ไม่มีแบรนด์รถไหนไม่มีสีนี้นะ มีไฟ Daytime Running Light ด้านล่างมาให้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบห้า นะครับ และพิเศษดูตรงนี้นิดนึง ยางดอกยางค่อนข้างเยอะ ยางหนาๆปีใหม่ๆแน่นอนคุณผู้ชม รถกันไปรถปี สองพันสิบแปด แล้วนะ ยางปีใหม่ๆและแน่นอนครับ อันนี้ค่อนข้างชอบแจ๊สอย่างหนึ่งเพราะว่าจุดบอดสายตาโดนลบไปเยอะครับ ทัศนวิสัยมันดีขึ้นเพราะมันลดจุดบอดตรงนี้ได้ ทัศนวิสัยกระจกบานหน้ากว้างอันนี้ค่อนข้างชอบนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณสันประตูช่องไฟต่างๆ ตรงแน่นอนตามคอนเซปต์ของ Perfectcar ครับ กุญแจกุญแจเป็นแบบ keyless นะครับ รถทุกคันต้องไม่มีโดนหนักจมน้ำกอไม้พลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีนะ ถ้ามีผมซื้อคืนเต็มราคาให้หมด หน้าที่ของคุณโปรดิวเซอร์ครับ ไปเลยครับ ช่องไฟประตู ช่องบริเวณหูโทษครับ ตัวน็อตอ่าตรงแก้มด้านหน้านะอันนี้ก็ให้ดูกันแต่ความจริงมันไม่มีไม่มีโดนโครงสร้างหลักอยู่แล้ว เราคัดรถกันมาถึงสามคันสามครั้งนะกว่าจะเอาเข้ามาได้ บริเวณแผ่นเพจก็อยู่เดิมๆครับ ไม่ได้มีขยับครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน เดี๋ยวดูด้านนอกกันก่อนเนาะดูด้านนอกเสร็จเดี๋ยวปั๊กจะพาไปดูด้านในกัน บริเวณด้านท้ายครับแน่นอนครับยอดนิยมจริงๆในเรียกว่าทางรถแข่งในสนามทางรถใช้งานบ้านปกติใช้งานได้หมดเลยนะครับเป็นเครื่องพันห้ายอดนิยมก็ประหยัดน้ำมันอยู่ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็วัยรุ่นนิยมเป็นรถอ่าแฮชแบ็กห้าประตูนะครับผมคันนี้ก็ตามพิมพ์นิยมเลยครับแน่นอนคุณโปรดิวเซอร์ไปเลยหน้าที่ของคุณครับบริเวณหัวน็อตต่างๆอันนี้เป็นหัวน็อตตัวฝาประตูท้ายเสร็จแล้วก็ไปถ่ายบริเวณหัวน็อตโช้คอัพด้วยแล้วไล่ให้ดูเม็ดอาร์พวกนี้ต่างๆครับเสมอตรงเท่ากันคุณผู้ชมนี่คือรถเดิมๆรถสวยๆตรงที่ Perfectcar ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับใครไม่มีความรู้อยากดูอยากเรียกว่าอยากได้ความรู้จากการดูรถมือสองก็มาดูติดตามที่ช่องนี้ก็ได้ผมมีอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆนะอย่างอันนี้น็อตบริเวณไฟท้ายเนี่ยมันก็เดิมๆนะครับเนี่ยเดิมๆหมดน็อตกันชนท้ายก็เดิมๆไม่ได้มีรอยแกะไม่ได้มีรอยไขนั่นหมายความว่าไฟท้ายไม่เคยแตกรถไม่เคยชนด้านหลังมานะครับผม ยางอะไหล่ อยู่ด้านล่างนี่นะ ยางอะไหล่มีอุปกรณ์แม่แรงมีครบครับอันนี้ก็สวยๆให้ร้อยเต็มร้อยนะครับ อันนี้เป็น dimension ทางด้านขวาของตัวรถครับสันรถก็เป็นสันรถครับไม่ว่าจะเป็นสันรถตรงนี้ที่เว้าไว้ช่วยในเรื่องของการรีดอากาศ aerodynamic ก็ยังอยู่ครบๆไม่ได้มีการเคาะไม่มีอะไรมานะ นี่บริเวณช่องไฟตรงกันชนท้ายก็ยังแนบแน่นสนิทยังเดิมๆยังสวยงามอยู่ครับคุณผู้ชม ป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าว่าด้านในของเราจะเป็นยังไงไปชมกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ด้านในตัวรถกันเรียบร้อยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะว่านี่คือเจ้า Honda Jazz 1.5 V ปี สองพันสิบแปด ครับคุณผู้ชมเลขไมล์ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเลขไมล์แท้ๆไม่มีกลับไม่มีกอนะถ้ามี Perfect จะซื้อคืนเต็มราคาเลยครับ อ่านี่เลขไมล์นี่ด้านขวา กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้ครับ Econ Mode มีให้ที่วางแก้วตรงนี้มีให้นะช่องแอร์นี่ก็ถือว่าช่องแอร์ขนาดกว้างค่อนข้างใหญ่อันนี้ก็ค่อนข้างชอบโทษทีครับผมเปิดผมต่อบลูทูธเอาไว้ลั่นเลยไลน์เข้ามาทีนึง โอเคครับมาต่อฟังก์ชันตรงอื่นต่อกันบ้างไฟหน้าปกตินะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีตัวปัดหลังมาให้ด้วยนะครับผมก็สไตล์รถ Hatchback Compact Car นะ multifunction พวงมาลัยตรงนี้มีมาให้ไว้คอยควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงตรง คอนโซลตรงกลางนะเครื่องเสียงเป็นแบบวิทยุปกติครับแต่ว่าสามารถต่อวิทยุตัวบลูทูธได้ด้วยนะครับผมแอร์มือหมุนทั่วไป Power Outlet จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์มีให้เกียร์สามารถ change เกียร์ได้มีโหมด S Sport เกียร์ L ไว้เกียร์ Low ขึ้นเขาได้ภายในทั้งหมดเบาะทุกอย่างให้ร้อยเต็มร้อยไม่มีหักคุณผู้ชมร้อยเต็มร้อยสวยๆเลยครับอันนี้ชอบนี่ทัศนวิสัยที่ผมบอกเวลายูเทิร์นอะไรพวกนี้จุดอับสายตาจุดบอดนี่ถูกลดไปได้เยอะครับก็บอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างน่าขับนะสำหรับสายลึกๆจ๋าๆของผมนี่ก็คือชอบ feeling ชอบ ทัศนวิสัยในการขับรถก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีมากๆเลยคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องดูฝากระโปรงกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปเปิดโปรงเจ้ารถคันนี้กันครับไปชมกันครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมกำลังจะเปิดโปงเจ้า Honda Jazz คันนี้แล้วนะขอดูมันหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้สาบานด้วยความสัตย์จริงเลยครับเพิ่งมาเห็นด้วยกันในวันถ่ายเลยครับก็เห็นอันแรกเลยก็บริเวณหัวน็อตก็เดิมไม่เคยโดนถอดไม่โดนแกะนะก็แน่นอนแหละครับมันไมล์สองหมื่นรถปีสิบแปดรถมันไม่ค่อยได้ใช้คุณผู้ชมก็ตอนนี้มาเราของถูกๆมาเซลไว้คุณผู้ชมแล้วอย่าลืมนะครับห้าศูนย์เจ็ดตัดสดโปรไฟแนนซ์สี่เจ็ดเจ็ดนะครับมาดูกันโครงสร้างหลักยังเดิมๆสวยงามครับ Perfectcar เรารับประกันว่าถ้าโดนถึงโครงสร้างหลักมาเราจะซื้อคืนเต็มราคาแน่นอนเครื่องไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเรามีรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์กล่องฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ให้นะ อ่ะอันนี้ก็ดูอ่าสีแต้ม คิว ซี ตามจุดต่างๆ ฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิม Honda แท้ๆนะครับตามมอกมีมาให้ตัวแผ่นเพจตามเลขอย่างนี้ก็มีมาให้อยู่นะ น็อตโครงสร้างหลักเดิมๆสวยๆน็อตไฟหน้าก็ยังเดิมๆอยู่คุณผู้ชม รถคันนี้ร้อยเต็มร้อยทั้งข้างนอกข้างในและห้องเครื่องกันครับ รู้แล้วว่าเห็นของดีๆอย่างนี้แล้วไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อถึงหกแสนกว่าบาท เดี๋ยวไปดูกันราคาเท่าไหร่ได้อะไรกันบ้างดอกเบี้ยเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันครับ โอเคสรุปราคาครับนี่คือเจ้า Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบแปด ราคา ห้าศูนย์เจ็ด วาง สามพัน ลด สามหมื่น เหลือ สี่เจ็ดเจ็ด นะครับผม เรทดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า เม ต่อไปนี้สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นของแถมที่ Perfectcar ให้ทั้งหมดนะครับอย่างแรกเลยค่าจัดค่าโอนขนส่งเรียกเก็บตามจริงใบเสร็จมี Perfect ป๋าครับจ่ายให้ครับ ขัดเคลือบสีวันรถของคุณจะ Perfect มากมายกว่านี้นะครับไปขัดข้างนอกก็พันพันห้านะครับแล้วแต่ไซส์รถ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองครับไปเปลี่ยนข้างนอกบวกไส้กรองด้วยก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับผมบริการฉุกเฉินทั่วประเทศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันนี้มีมูลค่าหลากหลายบาทมากนะครับให้ทั่วประเทศนึกอะไรไม่ออกรถเสียแบตหมดอะไรโทรหาบริการนี้ได้เลย Perfect มีให้นะครับรวมในส่วนถึงการบริการหลังการขายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการรับประกันเครื่องยนต์การรับประกันเกียร์การรับประกันกล่องสมองกลซึ่งเราฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ให้เราไม่ได้ฟรีแค่ปากเปล่าเราไม่ได้รับประกันแค่ปากเปล่านะครับเรามี ใบสคบจากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วให้ เรามี book warranty list รายการรับประกันมาให้เลยครับ และที่สำคัญไม่มีโดนหนักจมน้ำกองไม้ตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน เพราะถ้ามี Perfect ซื้อคืนเต็มราคาครับ ใครสนใจรถดีอย่างนี้กด Subscribe ไว้ด้วยครับ เบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เมมไว้ขึ้นไลน์เหมือนกันนะครับ ขอรูปขอ location กันได้นะครับผมเผื่ออยากดูรูปอันไหนเพิ่มเติมอยากขอคลิปอะไรก็ว่ามาเดี๋ยวปักจัดให้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ